ถ้าในวันใดเจอปัญหา อยากเป็นที่พักหัวใจ ฉันกลับมาแล้วจ้ะทุกคนหลังจากกอบโกยผู้ติดตามทั่วโลกไปได้ทั้งสิ้น 50 คนจากการทำคลิปเมื่อ 4 เดือนก่อน ห่างหายจากการทำคลิปมาตั้งนาน FC ต้องคิดถึงเราแน่ๆเลย
ใครเนี่ย
วันนี้เราก็จะมาพบกับน้องมิโกะแท้งสาวจากแดนปลาดิบปรบมือ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ <laughs> เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ก็ด้วยความที่ต้นเกมยังไม่เวล4มิโกะยังทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีหน้าที่แค่เดินเปิดพุ่มแล้วก็เอาหน้าไปถูแค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่อย่าเสียใจไปเลยคนดี เดี๋ยวซื้อรถดีให้เธอกิน ต้นเกมมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มี skill เหมือนกันเราก็เอาหน้าถูแบบด้านๆไปได้เลยเพราะ late game จะทำยีไม่ได้แล้วค่ะดูนี่ค่ะ นี่ถูเกือบขิด เมื่อกี้นี่เพิ่งเข้าห้องน้ำมามือล้างก้นมาก็ขอถูเช็ดหน่อยแล้วกันนะพี่ทองหยิบ กือจะมันจะขิดแล้วนะฝากไว้ก่อนเถอะถึงตัวเราจะเรียบร้อยแต่ตัวเราก็เป็นแทงสาวเราก็ไม่กลัวเท้ากลัวอะไรเนาะเรารับ damage โหยืนได้ทั้งวันนะพี่ดูสิจ้าพี่จ้าโอ้ยพี่
วิญญาณหลามตามข้าเวอร์
หน่อยเมื่อกี้ไอ้หลามมันได้ใจมากเกินไปแล้วนะ ตัวบ้าอะไรครั้งได้ตั้งแต่ต้นเกมมิโกะจะจับมันทำแฟนค่ะนายไอ้เต้าปลากูเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมานี่มา ข่าวสูญเสียเมียงูบินได้
พี่ทองหยิกคุงแกจะมาจับโนบิตะฉันทำเมียไม่ได้
ไปก็ไปก็ไปได้ไปก็
และแล้วโนบิตะก็ปลอดภัยอีกครั้ง ปลอดภัยกี่โมงช่วยฉันด้วย แต่ไม่เป็นไร เรามีดูดเลือดอยู่ยืนมั่นได้สวยๆ มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ มันผู้นั้นสิกลายเป็นสัมภเวสี ชีวิตของน้องทองแพงต้องแลกกับโนบิตะนะคะ
น้องมิโกะพี่หลามมาหาแล้วจ้า เซรั่มนาลามาฟันหนึ่งฟันสองฟันสามฟัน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 เอาดีๆตัวพี่หลามเกินเยียวยามากนะแล้วที่นี่ให้ Arum ชื่อมิโกะนี่ไม่ได้เอามาจากไหนหรอกเอามาจากใกล้ๆตัวนั่นแหละเพิ่งสอบ A level ภาษาอังกฤษเสร็จไป แล้วเจอเนื้อเรื่อง part ข้อสอบ conver สะดุดตามาก เนื้อเรื่องมันเป็นงี้ <laughs> มิโกะฉันเสียใจมากเธอเป็นไรล่ะปุ้ม ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนมาค่ะ เขาบอกว่าเขามีแฟนใหม่และต้องการอิสระโอ้เธอคบกับเขามาตั้งนานนะ ฉันเสียใจด้วยที่ได้ยินนะ แล้วมีอะไรฉันช่วยไหมปุ้ม มิโกะฉันไม่อยากพูดงี้เลย แต่แฟนใหม่เขาเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนเธอ แล้วก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเรียนที่ประเทศไทยเหมือนเธอเลยอะ แล้วเขาก็ยังให้แหวนแฟนใหม่มาแสดงความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ด้วยนะ
โหโรแมนติกเนาะแล้วเขาเคยให้แหวนเธอบ้างปะ
เขาก็เคยให้แหวนฉันเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปมันเป็นแหวนดอกซากุระสีชมพูที่สวยมากฉันจะโชว์ให้คุณดู
ปุ้มแล้วในแหวนมันสลักคำว่าฝากกดติดตามช่องเหมียวซิ่งด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณรู้ได้ไงคะ
แล้วแฟนคนนั้นมันชื่อโอ๊คหรือเปล่า
ใช่ค่ะอีไม่กงมึงรู้ได้ไงคะ
ฟังนะผัวเก่าเธอคือผัวคนปัจจุบันของฉัน เอาจริงๆไหมแหวนวงที่เธอใส่อ่ะฉันก็มีไอ้ชิบหาย เราคบกันตั้งแต่ฉันมาประเทศไทยปีก่อนมันบอกว่ามันจะรักฉันเสมอและไม่มีใคร
ฮัลโหลโอ๊คเหรอ ฟังนะ
และนั่นคือเรื่องราวความรักของหนึ่งหนุ่มกับสองสาวนะจ๊ะพี่ลามมีโกะจับให้แล้วค่ะเอามันให้ตายค่ะเอาอีสมเส้นมันให้ตาย ชีวิตจริงก็ช้ำรักมากพอแล้วในข้อสอบยังช้ำรักอีก อีเปียวมาเอาอะไรนักเลงมากเหรออีหลามมาเอาอะไรกะ ตัดไม้ทำลายป่าทำไม
ไม่เล่นค่ะ โอ๊ยแก
กิจวัตรประจำวันของมิโกะก็มีแค่การจับผู้ชายมาทำ ขอละขอละขอละ จะไปไหนเอ่ยสุดหล่อ พี่เห็นนะน้องทองแพงคนสวยโอ้ไม่เห็นโอเคจับแล้ว เดี๋ยวอาศัยจังหวะชุลมุนอาศัยจังหวะชุลมุนขอหอมแก้มหน่อยละกันนะพี่ทอง เราเนี่ยแหละมิโกะผู้เป็นหนึ่งในการยืนแทงเฮ้ยไม่เอาโว้ยบาย ทีมเราคือที่สุดโหยเพลงนัวเหลือเกิน มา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 จุ๊บหน่อยมาจุ๊บหน่อยมามาเร็วมาจุ๊บหน่อยมา เราแต่งกันแล้วที่รัก โหยทองหยิบคุงสุดหล่อมาให้เขาจุ๊บถึงที่เลย
ตอแหลสันดาน
เกมดูเงียบๆไปไหมต้องใส่เพลงว่า <laughs> มันมาแล้วทุกคนหนีหนีไปหนีไป โอ้ยมามา โอ้ยบุฟเฟ่ ใครก็ได้เอาเวลาไปเก็บ ผมเนี่ยแหละครับวีรบุรุษโตมาเตรุไดสกิ
นั่นไอ้แว่น กูกดแข่งแล้วจ้าอย่ามายุ่งเลย
อุตุโยจิโนหลอมอแล้วอุนีโตยกุงกุงจุนีจุนีตุเอสมกับที่เป็นพระเอกการ์ตูนดังนั่นฟอร์เรนหรือพี่สมเสร็จมันจะทำอะไรกับไอ้แว่นเรานี้จับแบบข้ามโลกข้ามภพแล้วทีมเราอย่างเอาสุดราคามันจะไปไฟต่อโอ้โห จับก็ไม่มีโอ้ยพี่หลามตัวอันตรายอย่ามายุ่งกับฉัน นี่ เก็บพี่หลามไปได้แล้วเกมนี้ก็จบไปได้ด้วยดีขอจูบหน่อยค่ะพี่สมเสร็จ MVP ในตานี้ก็เป็นของพี่โนบิตะสุดหล่อนั่นเอง เย้ เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการเล่น Arum skin สาวจี้ปุ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มีอะไรอยากบอกกดคอมเมนต์นะครับ มีจุดไหนที่อยากให้แก้หรือมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้คลิปดูสนุกขึ้นก็บอกกันด้วยนะ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ